สวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมเราจะได้คุณผู้ชมอะไรอยู่กับผมฟุกฟิกนะครับวันนี้นะครับผมมีเครื่องนะครับผมจะมา test นะครับกับเครื่องตัวนี้ครับมันเป็น Red RPM 700 นะครับแล้วก็ Max RPM 700 Torque 12 นะครับเรามาดูว่า Zet S ของผมเนี่ยถ้าสมมติว่าใส่เครื่องนี้แล้วเนี่ยมันจะสุดขนาดไหนดูดิโอ้โหดู stat ที่มันเพิ่มมาเดี๋ยวคุณผู้ชม เนี่ย เท่าตัวเลยนะครับลองวิ่งธรรมดาก่อนนะครับ เพราะว่า Red 700อ่ะมันวิ่งธรรมดาได้สูงแน่ๆนะครับ ตัวนี้นะ โอ้250เลยเหรอ โคตรเยอะ251ดูดิ โอ้โหถือว่าเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับมันแบบเยอะจัดเลยอ่ะดูดิอันนี้คือผมมี buff ช่วยนะครับมี buff ช่วยนิดนึงนะ ติดตัดกัน โอ้200 225 226เอ๊ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวตั้งใจครับ อันนี้ลงเนิน327นะครับไปไม่ถึง330แฮะ326นะครับ ประมาณ326โดยประมาณนะฮะ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวขอลองกลับอีกหนึ่งรอบนะคุณผู้ชมนะครับ325 325 326โดยประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม โอ้ถือว่า แรงจากเครื่องเดิมมานิดหน่อยนะครับนิดนึงเลยนิดนึงเลยแต่ว่ามันได้ตัว Raise RPM มาไง นะครับสำหรับตรงนี้นะ ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวอยู่นะครับ เครื่อง Mac <laughs> โอเคนะครับผมนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเครื่อง Mac นะครับผมนะ700 700นะครับแต่จริงๆอ่ะรถมันอาจจะแรงได้มากกว่านี้นะเพราะว่าท่อผมยังไม่สุดไงนะครับแต่เราลองใส่เครื่องสุดดูที่ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กับผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไปแล้วไปละ